สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชม การใส่ไม้นะครับผม ใส่ไม้ติดตั้งบานกบประตูนะครับผม ครับ ติดตั้งวงกบในบานประตู นะครับผม สุดยอดเลยครับ กบใสนี่ต้องกบเล็ก
สามนิ้ว
สามนิ้ว
ใหญ่กว่านี้ไม่ไหวหนัก
มันจะมีใหญ่กว่านี้กี่กี่นิ้วนะพี่
มี อันนี้สามคูณเจ็ด
สามคูณ
สามคูณสิบนิ้ว
อันนี้สามอันนี้สามคูณเจ็ด
จะมี สามคูณสามคูณสิบนิ้ว แล้วก็จะมีสามคูณสิบห้านิ้ว
จะมีสามคูณสิบห้า
แล้วมันก็จะมีสี่คูณเจ็ดสี่คูณสิบห้า
อ๋อ สี่คูณเจ็ดสี่คูณสิบห้า
มีห้าคูณเจ็ดแล้วแต่หน้ามัน อันนี้เขาเรียกกันนะอะไรกันอาทำไมเขาเรียกทำไมที่สามคูณสิบคือ
ส่วน อันนี้ อ่า
หน้าสามคูณสิบ
อันนี้อันนี้สามคูณสิบ
ใช่สามคูณสิบครับมันจะมีใหญ่อีก
อ๋อสามคูณสิบ
สี่สี่คูณสิบ
นะครับ
แปดคูณสิบมีหมดจะมีหน้าใหญ่กว่านี้ก็มี
โอ้ถ้าใหญ่กว่านี้เราไม่ไหว
เอาไม่ไหวเพราะใหญ่กว่านี้สำหรับสายไม้กระดานเนี่ย
ไม้แข็งไม้หนา
ไม้ไม้ไม่เกี่ยวใส่ได้หมด
ได้หมด
เพียงแต่ว่าใส่ไม้กระดานใส่ไม้หน้าใหญ่
โอ้หน้าใหญ่
อันนี้เราใส่ไม้หน้าเล็กมันเรามันจำเป็นต้องเอาตัวใหญ่
ครับ หน้าเล็กต้องเป็นกบขนาดสามคูณเจ็ดพอ
น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดแปดกิโล
โอ้ก็หนักอยู่นะ
ถือว่าหนัก
ก็หนักนะครับผม นะครับ ใส่ไม้ให้คมนะครับผม นะครับ น้อง ใบต้องฝน
โอ้ผมแน่นอนเลยใบ
ต้องฝนเองอ๋อ
ไม่ต้องจ้างจ้างเขาผลอย่างเดียว
อ๋อให้ให้ให้เขาฝน
ใช่ร้านผลอย่างเดียวเพราะ
ร้านฝน
มันจะมีใบมันจะมีใบหลายมันจะมีใบหลายขนาดคือจะมีใบ high speed มี carbide
อืม อืม
high speed เนี่ยก็อยู่คู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยแต่ carbide ตกถึงพันกว่า
เราฝนเองไม่ได้
ไม่ได้ไม่เข้า
เหรอ อ๋อ
ต้องจ้างเครื่องรับอย่างเดียว
เหมือนกรรไกรตัดผมสมัยโบราณต้องให้เขาผมให้ต้องให้ทางร้านเขาฝน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ใช่นั่นแหละเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องใช้ใช้หินฝนใช้เครื่องฝน
โอ้ อื ม
เราไม่เข้า
ครับ
เราลูกหมูเจียไม่เข้าเลย
โอ้โห
ความแข็ง
นี่นะครับ เป็นเคล็ดเล็กเคล็ดน้อยเนาะบางคนก็ไม่รู้นึกว่าต้องถอดมาฝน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 เหมือนอ๋อไม่ใช่นะครับทุกท่าน
ไม่ จ้างแค่อย่างเดียว
ใบกบใส่ไม้นี่ต้อง จ้างเขาฝนนะครับขนาดช่างไม้แท้ยัง
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับ
ก็มันก็มีไอ้ที่ผลได้ก็มี
อืมได้ก็มี
แต่ว่าต้องเป็นของ high speed อย่างเดียวเพราะว่าใบมันอ่อน
เหรอ อ๋อแล้วแต่
อันนั้นคือผลหินได้ทั่วไป แต่ว่าถ้าใบคาไบนี่ไม่ได้
แล้วแต่ยี่ห้อ แต่ถ้าทั่วไปนี่ก็คือจ้างเขาฝน
ใช่แต่ว่า
มัน
ถ้าใบคาไบนี่มันคือเรา
อืม
รับมาทีนึงเนี่ยถ้าเราไม่ไปใส่โดนตะปูโดนตะปูเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าร้อยบานเราทำงานได้
ครับ อืม มันจะเป็นร้านร้านยังไงร้าน
เป็นร้านเป็นร้านผลิตโดยตรงเลย
ไม่ร้านที่เราจ้างเขาฝนเนี่ย
อ่าเขาจะมาเขาจะมาทีนึงเป็นเป็นเมตรเลย
เป็นร้านเลยใช่ไหมร้านรับฝน
โดยตรงเลยทั้งผลิตทั้งรับทั้งรับคม
ร้านรับฝนอุปกรณ์ช่างไม้
ใช่ มีทุกอย่าง เขาจะมาเป็นร้อยเมตรแล้วแล้วแล้วแต่เราจะสั่งเขามันจะมีใบขนาดเจ็ดยาวเจ็ดนิ้วยาวสามนิ้วอย่างเงี้ย
ฝนครั้ง ฝน ครับ อื มฝนครั้งหนึ่งนี่ใช้ได้
ถ้าเราไม่ไปใส่ตะปูไม่ไปใส่อะไรเนี่ยอย่างบ้านแบบเนี้ยปรับข้างแบบนั้นนะใช้ได้เป็นร้อยบาน
นานไหม โอ้ครั้งหนึ่งเป็นร้อยบานก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย
เป็น ร้อยบาท ถ้าเราไม่ไป
ครับผม
ไปใส่ไม้อื่นโดนตะปูให้เป็นรอยอะไรพวกนี้
ครับครับอืมนี่เป็นเคล็ดลับวิชานะครับเทคนิคของช่างไม้นะครับผม บางท่านก็อาจจะไม่ทราบจารย์สุขก็เพิ่งทราบมาเมื่อกี้เองครับพร้อมกับทุกท่านเนี่ยครับ นึกว่าถอดแล้วก็ใสๆกันเลยไม่ใช่นะครับพี่น้องอืม ต้องจ้างร้านเขาใส่นะครับกบนะครับผมกบใส่ไม้
จ้างร้านเลย
นี่ครับ เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆ
เล็กน้อยๆเครื่องประดับความรู้
ซึ่งใช่ ถ้าคนไม่ไม่รู้ก็ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ถอดออกมาถ้าพังหมด
พังหมด
ไปถูไปรูดใส่หิน
ไม่พังหมด
เรียบร้อยเลยเสียใบ
ขนาดเอาใบลูกหมูเทียมยังไม่เข้าเลย
นะครับ อืม
ความแข็ง
นะครับ นี่นะครับทุกท่าน งานไม้นะครับก็มีเทคนิคเนาะมีความละเอียดอ่อน
มีเทคนิคมีหลายอย่าง
หลายอย่างอยู่นะครับผม แม้แต่กบใส่ไม้ยัง
หลายขนาดมีหลายขนาดมีแล้วแต่
ใช่มีหลายขนาด
แล้วแต่ลักษณะงานของของที่เราใช้งาน
ขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับผม
ถ้าเป็นไม้หน้าใหญ่เราก็ต้องเอากบหน้าใหญ่
ครับอืม
ถ้าเป็นไม้หน้าเล็กนี่เราไม่จำเป็นที่ใช้กบหน้าใหญ่มันนัก
อื ม โอเคนะครับผมอ่ะ อี พี นี้ก็ เป็นเคล็ดเล็กเคล็ดน้อยนะครับเราก็จะขอจบเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนตอนติดตั้งใน อี พี ถัดไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ